ผมขออนุญาตไปนะครับเป็นรายหมวดนะครับรายมาตรานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ในส่วนของหลักการและเหตุผลนะครับ ก็ในที่ประชุมเองนะครับ ก็เสนอนะครับให้มีการนะครับกล่าวถึงเรื่องปรัชญานะครับ แนวคิดการจัดทำนะครับ กฎหมายน้ำนะครับ โดยน้อมนำเอาพระราชบัญญัตินะครับ ของพระองค์ท่านนะครับ เรื่องน้ำคือชีวิตมาพิจารณาประกอบนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็มีความเห็นนะครับว่าควรมีการทบทวนนะครับ ชื่อของกฎหมายน้ำนะครับ โดยให้เสนอใช้คำว่าร่างบัญญัตินะครับ การบริหารจัดการน้ำแห่งชาตินะครับผม นอกจากนี้แล้วในมาตราที่3นะครับวรรคสุดท้ายนะครับ ก็ได้มีการเสนอนะครับ ให้ตัดออกนะครับข้อความนะครับ เกี่ยวกับว่าแต่การผ่านหรือการเข้าไปในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ดินนะครับ ในเขตดังกล่าวให้ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยกันนั้นนะครับ ก็มีการ เสนอให้ตัดข้อความดังกล่าวออกนะครับ เพราะว่าอาจจะขัดต่อข้อความในวรรค2นะครับผม ในส่วนของบทนิยามในมาตรา4นะครับ ก็เสนอให้มีกำหนดคำนิยามนะครับ ให้มีความครอบคลุมมากขึ้นนะครับ เช่น พื้นที่ต้นน้ำนะครับ พื้นที่กลางน้ำพื้นที่ปลายน้ำนะครับ คุณภาพน้ำนะครับ น้ำแล้งน้ำท่วมนะครับ ตัวชี้คุณภาพน้ำนะครับ การผันน้ำนะครับ การผันน้ำลุ่มน้ำมาตรการป้องกันน้ำท่วมเป็นต้นนะครับผม ในส่วนของ บทนิยามว่าด้วยการใช้น้ำนะครับ ก็เสนอให้มีการเพิ่มนะครับ เรื่องการใช้น้ำเพื่อการคมนาคมนะครับผม ในส่วนของบทนิยามว่าด้วยองค์กรผู้ใช้น้ำนะครับ ก็เสนอให้ใช้คำว่า องค์การบริหารจัดการน้ำนะครับ เพื่อจะได้มีความครอบคลุมถึงพื้นที่ แล้งด้วยนะครับผม ในส่วนของคำนิยามนะครับ ว่าด้วยลุ่มน้ำนะครับที่มีที่ได้กำหนดว่าหมายความว่าพื้นที่ซึ่งมีพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตนี้นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ เสนอให้มีการกำหนดขอบเขตพื้นที่ให้ชัดเจนนะครับ สอดคล้องตามหลักธรรมชาตินะครับ เนื่องจากการกำหนดพื้นที่ตามพระราชกฤษฎีกานะครับ ยังขัดแย้งต่อ สภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน ซึ่งอาจทำให้เกิดการบริหารจัดการที่มีความลัดหลั่นกันได้นะครับผม มาตราต่อไปนะครับ ในส่วนของมาตราที่5นะครับ ที่วรรคที่2ที่กำหนดให้กฎกระทรวงระเบียบข้อบังคับและประกาศนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เสนอ ให้มีการนะครับ ให้กฎกระทรวงระเบียบหรือข้อบังคับต่างๆประกาศเนี่ยครับ ต้องมีการผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นนะครับ และกระบวนการการมีส่วนร่วม ก่อนที่จะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปนะครับผม ในส่วนของ หมวด1นะครับ สิทธิในใช้น้ำในน้ำเนี่ยนะครับ มาตรา6นะครับ ก็เสนอนะครับให้ครอบคลุมนะครับถึงสิทธิในการซื้อขายในน้ำหรือไม่นะครับ เสนอ นะครับผม ให้เปลี่ยนหน่วยงานของรัฐและเอกชนนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีข้อคิดเห็นนะครับ หากไม่ใช่ที่ดินของตนเองจะครอบคลุมหรือไม่นะครับ เสนอให้มีการเพิ่มกรณีของที่ดินที่ตนอาศัยอยู่หรือตนครอบครองอยู่นะครับ เพื่อให้ครอบคลุมถึงกรณีเช่าด้วยนะครับผม นอกจากนี้แล้วในส่วนของวรรคท้ายมาตราดังกล่าวนั้นนะครับ ก็เสนอให้เพิ่มความเสียหายจากสาธารณะด้วยที่เกิดแก่สาธารณะด้วยนะครับผมครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของมาตราที่ 9 นะครับ วงเล็บที่ 2 นะครับผม ก็ข้อคิดเห็นนะครับ ก็ได้มีเสนอให้เปลี่ยนเป็นสิทธินะครับ ความเป็นเจ้าของนะครับ โดยสามารถกำหนดทิศทางการใช้ทรัพยากรน้ำได้อย่างยั่งยืนนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่ารัฐเล็กนะครับ ประชาชนโตนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของ วงเล็บที่ 5 นะครับ ที่บางท่านก็เสนอว่าจากภายในระยะเวลารวดเร็วนะครับ ก็จะเสนอว่าจะกำหนดให้ใช้เป็นภายในระยะเวลา ไม่เกิน 3 เดือนนะครับ เพื่อให้กำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนนะครับ นอกจากนี้แล้วก็มีบางท่านนะครับ เสนอให้ตัดมาตรา 10 ออกทั้งหมดนะครับ โดยนำเอาไปใส่ไว้ในอำนาจหน้าที่ของกนช.นะครับ ในส่วนของมาตรา 10 วงเล็บที่ 1 นะครับ บางท่านก็เสนอว่า ควรนะครับกำหนดวิธีการนะครับ และจำนวนช่องทางของการเปิดเผยข้อมูลนะครับ เช่นนะครับ จำนวน 5 วิธีนะครับ ได้แก่สื่อสิ่งพิมพ์นิทรรศการอินเทอร์เน็ตเป็นต้นนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสได้รับทราบรับรู้นะครับผม นอกจากนี้แล้วเนี่ยเสนอให้กำหนดนะครับคำว่านะครับผม ให้ทั่วถึงเนี่ยนะครับ ให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เสนอให้เพิ่มคำว่านะครับ ที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบหรืออาจได้รับกระทบนี่ครับ หลังคำว่าทั่วถึงนะครับ ในส่วน อนุมาตรา 3 นะครับ ก็เสนอให้มีการคำนึงถึงนะครับ ความสอดคล้องกับด้านพลังงานนะครับ ด้านอาหารและก็ด้านคมนาคมนะครับผม ในส่วนหมวดที่ 2 นะครับ องค์กรบริหารจัดการน้ำนะครับ ในหมวดนี้นะครับ จะส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วย องค์ประกอบของคณะกรรมการกนช.นะครับ ซึ่งบางท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่าในส่วนของอนุมาตราที่ 1 เองเนี่ย การกำหนดให้นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นประธานกรรมการนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะ ไม่มีความเป็นอิสระจริงๆนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีข้อสังเกตว่าตามร่างนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากพบอ.อย่างไรนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเสนอให้มีการลดสัดส่วนของภาครัฐนะครับ และเพิ่มสัดส่วนของประชาชนเนี่ยนะครับ ที่มาจากภาคประชาชน ภาคธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับ วิชาชีพนะครับ เป็นต้นโดยอาจจะเพิ่มในสัดส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับผม ต่อไปนะครับในส่วน วรรคท้ายนะครับที่ได้มีการกำหนดให้อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำและ อธิบดีกรมชลประทานเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับในที่ประชุมเองก็ได้มีการเสนอนะครับให้มีการกำหนดการได้มาซึ่งเลขานุการนี้นะน่าจะมาจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับ บางท่านเองก็เสนอให้ มีเลขาธิการนะครับสำนักงานกนช.เป็นเลขานุการนะครับกนช.นะครับ โดยมีการกำหนดอำนาจหน้าที่เพิ่มเติมนะครับ รวมทั้งกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาลให้มีความสอดคล้องนะครับผม ในส่วนของมาตรา 12 เองนะครับ ที่กำหนดว่าให้คณะกรรมการตามอนุมาตรา 11 วงเล็บ 4 นะครับ คัดเลือกกันเองทุก 3 ปีนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะครับตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนดนี้ครับเสนอว่าในส่วนนี้เนี่ย จะมีการกำหนดให้ผู้อื่นเป็นผู้กำหนดได้หรือไม่นะครับ นอกเหนือจากที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้กำหนดนะครับ นอกจากนี้แล้วในส่วนของระยะเวลาก็เสนอให้มีการกำหนดระยะเวลามากขึ้นคือมากกว่า 3 ปีนะครับ ผมขอไปเร็วๆนะครับเพราะว่ามาตราอื่นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นซึ่งเป็นฟอร์แมตของกฎหมายก็คือว่าการเข้ามาของกรรมการนะครับ การพ้นจากตำแหน่งแล้วก็วิธีการประชุมนะครับ ซึ่งไม่ได้มีประเด็นอภิปรายมากครับมาตราถัดไปครับที่มีประเด็นอภิปรายก็คือมาตรา 19 ครับเรื่องอำนาจหน้าที่ของกนช.นะครับ ในมาตรานี้เองนะครับ ก็ที่ประชุมก็มีข้อคิดเห็นว่าควรเพิ่มอำนาจในการสนับสนุนให้ประชาชนนะครับ สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในน้ำและลุ่มน้ำทั้งระบบนะครับผม ในส่วนที่สำคัญก็คือในส่วนของวงเล็บสุดท้ายครับ คือวงเล็บที่ 4 นะครับ ที่ข้อความเดิมนี่กำหนดว่าปฏิบัติการอื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่นกำหนดให้เป็นอำนาจของกนช.นะครับ หรือตามที่รัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับ ก็หลายบางท่านก็เสนอให้ตัดออกนะครับ เนื่องจากเป็นการกำหนดอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีอย่างกว้างขวางนะครับ และในขณะเดียวกันก็เป็นการลดอำนาจของกนช.นะครับ นอกจากนี้แล้วในส่วนของ มีการตั้งข้อสังเกตว่าในการประชุมของคณะกรรมการชุดนี้เองเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยไม่มีการประชุมหรือมีการประชุมน้อยเนี่ยก็เลยว่าเสนอว่าควรทำอย่างไรที่จะกำหนดให้มีการประชุมแบบเป็นประจำหรือว่าโดยอาจจะออกเป็นระเบียบหรือกฎกระทรวงก็ได้นะครับผมครับ มาตรา 20 นะครับผม ที่กำหนดว่าให้กนช.ทบทวนนะครับหรือปรับปรุงนโยบายนะครับ โดยที่วรรคท้ายเนี่ยนะครับได้กำหนดไว้ทุก 5 ปีนะครับแต่ว่าในที่ประชุมเนี่ยได้เสนอว่า น่าจะเป็นเหลือเพียง 3 ปีนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรา 12 และมาตรา 13 นะครับผมครับ มาตราต่อไปครับมาตรา 21 นะครับก็ วงเล็บที่ 5 ครับที่ได้มีการอภิปรายก็คือมีการเสนอนะครับให้รวมถึงนะครับสภาวะของระบบนิเวศด้วยนะครับผมครับ มาตราถัดไปนะครับมาตรา 25 ครับ ข้อความแรกนะครับก็เสนอให้มีการกำหนดนะครับเป็นสำนักเลขานุการนะครับที่มีความเป็นอิสระจากรัฐนะครับนอกจากนี้แล้วก็มีข้อเสนอว่าให้สำนักงานเลขาธิการนะครับกนช.นี่ครับทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการกนช.ด้วยนะครับซึ่งตามที่ผมได้กราบเรียนไปเบื้องต้นก็คือว่าต้องกำหนดนะครับให้เชื่อมโยงไว้ในบทบทเฉพาะกาลนะครับว่า ในระหว่างที่สำนักงานนี้ไม่มีเนี่ยนะครับก็จะให้อธิบดีนะครับกรมทรัพยากรน้ำและกรมชลประทานนะครับที่กล่าวเบื้องต้นเนี่ยครับทำหน้าที่ไปก่อนนะครับ ส่วนที่2ครับลุ่มน้ำและคณะกรรมการลุ่มน้ำนะครับ มาตรา 27 นะครับผมก็ได้มีข้อเสนอว่าเสนอให้มีการจัดตั้งสำนักงานนะครับเลขานุการลุ่มน้ำนะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยในส่วนของ วงเล็บที่1นะครับที่ว่ากำหนดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้แทนกรมชลประทานนะครับก็มีข้อสังเกตว่า สัดส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ครับ จะเป็นจังหวัดไหนหรือว่าทุกจังหวัดนะฮะอาจจะมีจำนวนมากไปนะครับดังนั้นเนี่ยควรจะกำหนดเป็นผู้แทนจากกระทรวงมหาดไทยนะครับผม อนุมาตราที่3นะครับผู้แทนองค์กรใช้น้ำนะครับในประเด็นนี้นะครับก็มีข้อเสนอว่าให้เสนอรวมถึงผู้บริหารจัดการน้ำนะครับกรณีที่มีการจัดตั้งองค์กรบริหารจัดการน้ำด้วยนะครับผม ในส่วนนะครับ วรรคที่3นะครับที่กำหนดว่า คุณสมบัติหลักเกณฑ์นะครับและวิธีการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒินี่นะครับบลาบลานะครับให้เป็นไปตามที่กนช.กำหนดเนี่ยนะครับแล้วก็วรรคสุดท้ายให้คณะกรรมการลุ่มน้ำนะครับเลือกกรรมการคนใดคนหนึ่งเป็นประธานและเลือกกรรมการอีก2คนเป็นรองประธานกรรมการนี่นะครับ สองวรรคนี้นะครับก็เสนอให้แก้ไขเป็นให้ไปเป็นตามที่กนช.ประกาศกำหนดนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย ในส่วนของที่เลือกตามวรรคท้ายประธานนี้นะครับก็มีการเสนอให้ มีการยกเว้นนะครับกรรมการตามอนุมาตรา1นะครับคือกล่าวคือน่าจะเป็นในส่วนของผู้แทนภาครัฐนะครับทั้งนี้เพื่อให้ประธานลุ่มน้ำนะครับซึ่งหากทำวิธีนี้จะทำให้ประธานไม่ได้มาจากหน่วยงานของราชการนะครับผม ในส่วนของมาตรา 31 นะครับเกี่ยวกับอำนาจของคณะกรรมการลุ่มน้ำนี่นะครับ ขออนุญาตนะครับเนื่องจากว่าฝ่ายข้างล่างก็พิมพ์ไม่ทันเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเอาที่ผมพิมพ์สดข้างบนนะครับ มาตรา 33 นะครับในส่วนของอนุมาตราแรกนะครับเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการลุ่มน้ำนะครับในส่วนของวงเล็บที่ 1 เองเนี่ยก็เสนอให้ลุ่มน้ำขนาดเล็กนะครับเป็นผู้กำหนดแผนแม่บทนะครับกล่าวคือจากล่างไปสู่บนนะครับผม ในส่วนที่ 3 เองนะครับในส่วนขององค์กรผู้ใช้น้ำเนี่ยครับก็มีบางท่านนะครับก็เสนอว่าให้ใช้คำว่าองค์กรบริหารจัดการน้ำนะครับแต่ทั้งนี้ก็มีข้อสังเกตจากบางท่านนะครับว่าในการแก้จากองค์กรผู้ใช้น้ำเป็นองค์กรบริหารจัดการน้ำเนี่ยครับอาจจะมีการกระทบกับในส่วนอื่นหรือว่ากฎหมายอื่นที่มีการกำหนดเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับผม ในส่วนต่อไปมาตรา 38 นะครับในส่วนขององค์กรผู้ใช้น้ำนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนเมื่อต้นนะครับก็ได้มีการเสนอว่าให้เปลี่ยนจากองค์กรผู้ใช้น้ำเป็นองค์กรบริหารจัดการน้ำนะครับผมนอกจากนี้แล้วในส่วนที่กำหนดว่าอาจได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการสนับสนุนนะครับ ในที่ผ่านมาเนี่ยมันถ้อยคำขนาดนี้เนี่ยมันเป็นข้อความที่ว่าอาจจะได้รับนะครับจึงเห็นควรว่าไม่ควรกำหนดว่าอาจนะครับแต่ควรกำหนดให้ชัดเจนว่าต้องได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการสนับสนุนนะครับผม ในหมวดที่ 3 ครับกองทุนว่าด้วยการจัดการทรัพยากรน้ำนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยก็มีข้อสังเกตนะครับว่า ในส่วนของที่ 1 เนี่ย ทุนประเดิมที่รัฐบาลจัดสรรให้ในข้อสังเกตว่า ในปัจจุบันเนี่ยก็รัฐบาลจัดสรรให้น้อยนะครับแต่ว่าในส่วนนี้เองเนี่ยก็มีบางท่านเนี่ยนะครับได้บอกว่า ในส่วนกองทุนเองหรือว่า โครงสร้างเองเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาในส่วนของโครงสร้างกลับไปพิจารณาในส่วนโครงสร้างใหม่ว่า ในส่วนโครงสร้างเนี่ยจะให้ตัวแทนจากภาคประชาชนเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากกว่าภาครัฐหรือไม่นะครับซึ่งในตอนที่สุดท้ายของที่ประชุมแล้วเห็นว่า เนื่องจากระยะเวลาเนี่ยในชั้นนี้เนี่ยอาจไม่เพียงพอเนี่ยซึ่งทางส่วนคณะกรรมการเขาจะได้พิจารณาต่อไปนะครับผม ในส่วนต่อไปครับในส่วนที่ 2 การบริหารกองทุนนะครับ ในว่าก็จะได้มีการเสนอว่าให้ตัวแทนภาคประชาชนเข้ามาหารกองทุนนะครับซึ่งเพราะว่าในหมวดนี้เองเนี่ยในคณะกรรมการกองทุนเนี่ยนะครับองค์ประกอบส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นนะครับตัวแทนภาครัฐนะครับก็เลยมีการเสนอว่าให้ตัวแทนของภาคประชาชนเข้ามาหารกองทุนนะครับผม ผมขออนุญาตไปเร็วๆนะครับเพราะบางมาตราก็ไม่ได้มีการประเด็นอภิปรายนะครับหรือถ้าว่ามีการเป็นอภิปรายแล้วทางผมตกหล่นก็อย่างที่ได้กราบเรียนนะครับทางผมก็จะได้ มีการ ประมวลแล้วก็นำมาบรรจุในร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับเพื่อปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับมาตราถัดไปครับหมวดที่4ครับการจัดสรรน้ำนะครับผม ในวงเล็บที่5นะครับที่มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางนะครับก็จะมีเรื่องการใช้น้ำในประเภทที่5นะครับการที่ว่าในร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับได้มีการกำหนดว่ากิจการเนี่ย กรณีนี้เนี่ยก็มีการเสนอให้พิจารณาถ้อยคำใหม่นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ครับมันมีการผันน้ำจากอีกที่หนึ่งไปอยู่ที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเองนะครับที่มีการกำหนดว่าและกิจการอื่นตามที่กนช.กำหนดเนี่ยนะครับก็มีการเสนอว่าต้องกำหนดให้ชัดเจนนะครับว่ากรณีใดบ้างนะครับที่ต้องมีการปรับปรุงในลักษณะของการปรึกษาหารือหรือว่าในกรณีใดบ้างนะครับที่ต้องขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการลุ่มน้ำนั่นนะครับผม ทีนี้ในส่วนของช่วงแรกนะครับ ก็จะหมดนะครับแล้วเพราะว่าในส่วนของหมวดที่9เองนะครับการระงับข้อพิพาทและการอุทธรณ์นะครับแล้วก็หมวดที่10นะครับหมวดกำหนดโทษนะครับที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้มีการประเด็นอภิปรายนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ